โอลิเวียนะช่วงนี้ติดทุมทูมมาก ไม่ว่าจะมีกี่วิดีโอเธอก็ดูหมดแล้ว แล้วก็ชอบซื้อของจากทุมทูมด้วย แต่ว่าครั้งนี้มันเปลี่ยนไป เพราะเธอได้ในสิ่งที่เธอไม่ได้ออเดอร์น่ะสิ เจ๊อันนี้ไม่ใช่สมุดธรรมดานะอันเนี้ยเป็นสมุดที่ไม่ว่าจะเขียนอะไรเรื่องราวอะไรก็ตามมันจะกลายเป็นเรื่องจริง
Oh, sorry.
โอ้ เจ๋งฉันเอาเลย
Oh. Hmm.
ต่อไปเราจะเอาอะไรดีนะ ต้องคิดต้องคิดแล้วว่าอยากได้อะไรเออ งั้นก็มาเปลี่ยนตู้เสื้อผ้าซะหน่อยเขียนไปเลยว่าแค่กระพริบตาก็สามารถเปลี่ยนรองเท้าได้ โอ้โห
Wow.
สวยเลิศมากเลยอ่ะ
Mm.
เอาล่ะกระพริบตาแป๊บ เปลี่ยนสีเลยอ๋อฮะเปลี่ยนอีก โอ้โหสีนี่แหละเลิศ โอ้โหโอลิเวียขนหน้าแข้งแกนี่หายไปไหนแล้วเนี่ยโห ก็ฉันน่ะโกนหมดแล้วนะสิ เออเพิ่งโกนสมุดอยู่ไหนโอเคไหนมาดูสิไม่ฉันไม่อยากมีขนเออกากบาทที่ขาแบบนี้เดี๋ยวมันก็เกิดเรื่องหรอกเย้ยอะไรอ่ะ แสบ เจ็บอ่ะนี่วันหลังก็ตั้งสติดีๆก่อนที่จะเขียนอะไรสิโอลิเวีย ได้เวลาไปโรงเรียนเพิ่มความรู้ในหัวแล้ว เฮ้ยสวยแล้วดันตื่นสายซะได้ หนังสือเยอะเกิน เฮ้ยหนักอ่ะ ปะโถเอ้ยขึ้นมาสิเน่ฉันจะไปสายแล้วโอลิเวียอย่าลืมใช้สมุดเธอสิ โอ้เปลี่ยนจาก backpack อันใหญ่ให้กลายเป็นของจิ๋วเลย นำแผ่นโฟมมา ตัดที่มุมให้โค้งแล้วก็พับครึ่งทีนี้ก็ตัดแผ่นโฟมกากเพชรมาแล้วก็ติดซิปเข้าไปติดกาวเข้าด้วยกันจากนั้นก็ติดซิปเข้าไปเลย แล้วก็ติดสายห้อยข้างหลัง ตกแต่งให้สวยงาม จากนั้นก็ใส่ที่ห้อยได้เลยจ้า ดูหน้าแต่ละคนที่ต้องแบกหนังสือมาสิ ฉันเองก็เอากระเป๋ามานะ โอ้โห เหลือเชื่อ นี่มันยิ่งกว่ากระเป๋าโดเรมอนอีกนะเนี่ย เฮ้ยเจ๊พกอะไรมา เฮ้ยเหนื่อยอะ ล้างหน้ากว่าจะเสร็จก็ชั่วโมงหนึ่ง เจ๊เจ๊ เฮ้ยแฟนจะขึ้นมาแล้วทำไงดี ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ หน้าสดแบบนี้เดี๋ยวต้องจ่ายกันพอดี เอองั้นเขียนในไดอารี่ก็แล้วกันว่าแต่งหน้า โอเคได้แปรงมา และแปรงเนี่ยมันก็มีเวทมนต์วิเศษโบกนี่สะบัดหน่อยโอ้โหหน้าเต็มแหมหน้าซอมบี้ก็กลายมาเป็นหน้าคนแล้ว นี่ดูสิฉันมีแปรงวิเศษ เออ
เออฉันรู้สึกหน้าเต็มมากเลยตอนเนี้ย
ยืยแต่งหน้าทีสวยกว่าเราอีก เออกินอะไรดีนะ โอ้โหทำไมไส้ยักษ์ขนาดนี้ คือไอติมมันก็หวานเบอร์เกอร์มันก็มันอ่ะ นี่เฮียไม่มีอะไรน่ากินเลยอ่ะ
เอ้าไม่อยากกินแล้วเข้าร้านทำไมอ่ะ
ตัดคัพเค้กออกครึ่งหนึ่ง ใส่วิปครีมเข้าไปเลยใส่หลากสี สีเขียวสีเหลืองแล้วก็สีแดง จากนั้นก็ติดคัพเค้กช็อกโกแลตไว้ตรงกลางแล้วก็ใส่คัพเค้กอีกครึ่งหนึ่งทับเข้าไปจากนั้นก็โรยด้วยงาขาวเด้อไดอารี่ฉันขออะไรที่มันหวานหน่อย ไหนดูซิว่าจะได้อะไร
ได้แล้วครับเบอร์เกอร์ที่เบาหวานกินไปครึ่งขา
เป็นไงเป็นไงอืมก็ก็ดีมั้งเอ๊ะเหมือนจะขาดอะไร
งั้นราดด้วยซอสราสเบอร์รี่กันหน่อยไหมครับ
หวานแบบนี้ราดลงไปเลย จะว่าไปแล้วนะฉันก็ยังไม่มีของขวัญวันเกิดให้ตัวเองเลยอ่ะ งั้นก็จัดไป โจอี้จ๋าช่วยเอาของขวัญให้หน่อยนะ
เย้ยเย้ยร่างกายมันขยับไปเองอะเย้ยนี่มันอะไรกันฟะเนี่ย เออแล้วฉันจะใส่ถุงมือทำเพื่อ
นำพิมพ์ซิลิโคนมาจากนั้นก็หยอด ยู วี อีพ็อกซี่เข้าไป แล้วก็ทำให้แห้งด้วยแสง ยู วี ทาเคลือบด้วยสีทาเล็บสีใส จากนั้นก็ติดเพชรลงไปขอแนะนำว่าถ้าไม่มีเงินใส่เพชรปลอมได้นะจ๊ะ
ไงจ๊ะโอลิเวียฉันเอาของขวัญมาให้
โอ้นายเนี่ยน่ารักจังเลยนะโจอี้โอ้โห ไหนลองใส่ดูสิ นี่พวกเธอจะแต่งงานกันแล้วเหรอ What? ไม่ฉันยังไม่อยากแต่งงานอะ ยืยสไตล์ไม่ได้เรื่องเลยวันนี้เฮ้ยเบื่อ เปลี่ยนลุคดีกว่า ไหนดูซิว่าแกทำอะไรให้ฉันได้บ้าง ไหนดูดิ
Mm.
เย้ย กากยิ่งกว่าเดิมอีกนะเนี่ย
No.
โอ้โห นี่มัน mix and match ได้แปลกมาก
No.
ไม่ใส่หมวก โถเอ้ย บอกว่าไม่เอาหมวก ไม่ใช่ติดหมวกแบบนี้ปะโถเอ้ย ฉันต้องทำเองซะละ
What what what?
เอาเสื้อกีฬามาเลย จากนั้นก็ตัดข้างๆออก แล้วพับขอบแบบนี้ จากนั้นก็ใช้เตารีดรีดไปเลย เราจะใช้เครื่องเจาะรูเจาะเข้าไป แล้วก็ร้อยด้วยลูกปัด ทีนี้ก็มาร้อยเชือกเข้าไปในห่วง เดรสของเราเสร็จแล้ว โอ้โห ชุดนี้เลิศสุดๆเลย ไปโรงเรียนปุ๊บใครก็มองอ่ะ สวยอ่ะ ไดอารี่ฉันไม่ต้องการแกอีกต่อไปแล้ว อือหือวันนี้ขอบตาแพนด้ามาก เอออันนี้ก็แบนอะ จะทำไงดีอะนม คือนมแบนไปหน่อย เอ่องั้นลองดู ทำให้มันบูมขึ้นดีกว่า
Hmm.
แบบนี้จะได้มีคนมอง <laughs> โอ้โห โจอี เยอะอะไรติดนมแกวะนั่น
เออนี่มันอะไรฟะเนี่ย <laughs> ตลกจังเลยอ่ะ
ไม่มีอะไรจะอยู่ตลอดกาลนะคะ โดยเฉพาะความสัมพันธ์ของสองคนนี้
นี่เธอฉันทนไม่ไหวแล้วนะเราเลิกกันดีกว่านะรู้ไหมฉันกับเธอนะไม่ต้องมาคุยกันเอง
นายทำแบบนี้ไม่ได้ ไม่ อะ นี่มันไม่จริงใช่ไหมเดอาลีช่วยฉันหน่อย
นี่มันบ้าอะไรฟะเนี่ยเธอกับฉันทำไมต้องมาติดอยู่ในเทปเดียวกันด้วยฟ้าฉันน่ะอยากเลิกกับเธอไม่ใช่มาอยู่กับเธอสักหน่อยอะ
อ๋อ ตื่นเช้าแหกขี้ตาหมาน่าเบื่อจริงๆเลย ขี้เกียจแต่งหน้าขี้เกียจบีบสิวอยากจะตื่นมาแล้วก็สวยเหมือนหนังช่องเจ็ดอยากจะกลายเป็นเจ้าหญิงสักวัน
โอ้โหขอแบบนี้ก็เป็นจริงจัดไปเลยจ้ะเจ๊
นำผ้ามาแบบนี้แล้วก็ตัดให้มันมีความยาวเท่ากับหัวหยอดกาวร้อนลงไปแล้วก็นำแถบยางมาเลยสอดแถบยางเข้าไปข้างใน แล้วก็พับครึ่งทีนี้ก็ติดกาว ติดตรงกลางด้วยผ้าหนังเทียม แล้วทีนี้เราก็จะตัดผ้าหนังเทียมออกมาเป็นรูปมงกุฎ ทีนี้เจ้าหญิงโอลิเวียก็จะกลายเป็นเจ้าหญิงที่สวยที่สุดในโลก
Oh.
เธอจะแต่งงานแล้วใช่ไหมฮะนี่เธอทำบ้าอะไรเนี่ย ไม่ฉันใส่นิ้วกลางต่างหากปะโถเอ้ยใหญ่นี่ อยากจะเด่นจะดังบ้างจังทำไงดีนะ ไดอารี่ช่วยทำให้ฉันดังหน่อย ตอนนี้ทุกคนก็อยากจะได้ลายเซ็นของโอลิเวีย เหรอนี่นี่นี่อะไรอ่ะก็นี่มันเป็นสัญญาส่งมอบอำนาจสมุดโน้ตของเธอให้ฉันแล้วยังไงล่ะวันหลังจะเซ็นอะไรก็ต้องอ่านสัญญาให้ดีๆนะเข้าใจไหมไม่ เออไม่เจ๋งใช่ไหมลองเขียนดูสิอันนี้ล่ะอันนี้ก็ไม่ได้อันนี้ก็ไม่ได้อันนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้สักอันเลย มันโถ่ สมุดวิเศษฉันไปแล้ว ใครมาเออคนส่งของ
นี่เธอลืมเอาปากกาวิเศษไปอ่ะ
ถ้างั้นก็เขียนพรให้เป็นจริงได้นะสิ เป็นยังไงกันบ้างกับเรื่องราวของโอลิเวียคอมเมนต์บอกเลยว่าคุณอยากจะขอพรเรื่องแรกเรื่องอะไรแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe จะได้ไม่พลาดเรื่องราวสนุกๆแบบนี้ได้อีกจาก Troom Troom Trick ไง